สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของการรวบรวมลูกยิงสกิลสวยๆจากที่ทุกคนได้รวบรวมส่งกันเข้ามานะครับในคลิปนี้เป็นคิวของ Acrobatic Finishing นะครับหรือว่าการยิงท่ายากๆท่าแปลกๆนะครับคิดถึงเธอมากเพราะท่ายากเธอเยอะไม่ใช่แล้ว คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับรวบรวมมาให้สามสิบจังหวะการทำประตูจาก Acrobatic Finishing นะครับสามสิบครับมาดูกันก่อนครับจากเอ็มบัปเป้ครับโอ้โห เฮ้ยเหมือนไม่เอาหน้าแต่งบอลด้วยจังหวะแรกนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ โยนเข้าไป บอลมันทะลักนิดนึงฮะ แล้วก็โดดเสยฮะเสยใต้ลูกแล้วก็ย้อยข้ามเข้าไปเลยครับ ยี่สิบเก้าครับเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมครับ หวดเป็นตะกร้อหน้าเน็ตเลยครับ จากลูกเตะมุมครับนี่ โอ้โหสวยครับเดอะบอยเปิดครับเอ็มบัปเป้หวดฮะ ยี่สิบแปดครับ ฟอร์นันโดตอเรสครับโยนเข้ามาแล้วตีลังกาโอ้โห โอ้ตีลังกาแล้ว โอ้โหแสกหน้าประตูเลยฮะดูครับ ตั้งตัวไม่ติดเลยครับผู้รักษาประตู สวยครับขอบคุณคลิปจากคุณโอตาเดอะคอปนะครับ โอ้โห ยี่สิบเจ็ดครับ รู้สึกว่าจะเป็นคลิปจาก PES สองพันยี่สิบนะฮะเนี่ย เอ็มบัปเป้ฮะ นี่หวดอีกแล้วครับลูกเปิดจากโรนัลโดนะฮะยังเป็นทรงมัดจุกอยู่เลยนะครับ ขอความร่วมมือทุกคนที่ส่งคลิปมานะครับขอเป็นคลิปใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ นี่มียี่สิบหลุดมานะครับ ยี่สิบหกครับ มาโกฟานวัตเทนครับ โอ้โหตีลังกาโอ้โหประตู ลูกตกใจอะประตูอยู่ตรงตรงหน้าเลยนะครับแต่ยกมือปัดไม่ทันฮะดูฮะ โอ้ขอบคุณคลิปจากคุณ พี เค บี ที วี นะฮะ โอ้โหสวยเหมือนกันครับ ขานี่ลอยสูงกว่าหัวอีกอะยี่สิบห้าครับ คาริมเบนเซม่าครับ ยกเข้าไปแล้วโอ้โหลูกนี้โหดจริงครับลูกนี้โหด <laughs> เฮ้ย มีจังหวะใกล้ๆไหมอยากดูใกล้ๆดูครับ หยามประตูมากดูครับ สุดยอด เฮ้ยนี่ได้อยู่ครับคุณภูมิ ดูเออใกล้ๆแบบนี้โอ้โหสุดยอดจริงครับ โอ้ยี่สิบสี่ครับ คุณรัชนนท์นะครับนี่ หวดอย่างแรงอ่ะ หวดแรงมากครับดูฮะไม่เกรงใจหน้าของกองหลังเลยครับเกือบจะโดนหน้าดูฮะดูครับ เฉียวหัวไปนิดเดียวครับ เตะเฉียวหัว ยี่สิบสามครับ ฮาแลนด์ครับ เบคแฮมเปิดเข้าไปแล้วโอ้โหกระโดดยันฮะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นี่จะตีลังกาก็ไม่เชิงนะครับโอ้โหทำไปได้ยังไงฮะ เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ยี่สิบสองครับ เฟอร์นันโด ตอเรสอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดเข้ามาแล้วโอ้โห กระโดดฟาดครับข้ามหัว ดี เค อาร์ ใช่ ดี เค อาร์ ไหมไม่น่าใช่ครับผมดำๆไม่ใช่ ดี เค อาร์ แล้ว ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นคลิปจากคุณวชิ .m นะครับ โอ้โหตีลังกาจาก เลยกรอบเขตโทษนะครับแฮร์รี่เคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองหน้านะที่มี skill acrobatic finishing นะครับต้องจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบครับ ท่วงท่าลีลาเนี่ย สวยงามทีเดียวครับยี่สิบครับ ไคฮาแวร์ตครับ วิลเลียนครับเปิดเข้าไปแล้วโอ้ สวยครับท่าแมงป่องฮะ สวยครับสวยสวยท่าแมงป่องครับดู สวยสวยสวย โอ้โห สุดยอดครับ โคตรยากนะท่านี้สิบเก้าครับ โรเบโตฟิมิโน่ครับ ยังไงนี่ท่าแมงป่องเหมือนกันครับแต่ว่ารอจังหวะ บอล กระดอนพื้นหนึ่งทีนะฮะโอ้โหจังหวะทำยากมากนะครับถ้าเรื่องจริงเนี่ยทำโคตรยากนะฮะ ต้องรอจังหวะบอลกระดอนพื้นนิดนึงแล้วโอ้โหสุดยอดครับคุณซีโร่ สิบแปดครับ เฟอร์นันโด ตอเรสอีกแล้วนะฮะ ลูกเปิดจากเบคแฮมเหมือนเดิมครับ ตวัดเข้ามาแล้วยังไง ประตูไม่ออกมาปัดด้วยนะครับ ไม่ออกมาตัดบอลนะเนี่ยถ้าออกมาตัดอาจจะไม่โดนก็ได้ครับแต่ว่าระยะมันเผาขนจริงๆครับสิบเจ็ดครับ แบ็คขวาครับเติมขึ้นมาโยนเข้าไปกระโดดวอลเล่โอ้โหกองหลังไม่สกัดครับ เต็มเต็มฮะแบบนี้เต็มเต็มครับ เห็นใจกองหลังเหมือนกันนะ เพราะว่าอันตรายมากๆนะครับใช้หัวไปสกัดบอล สู้กับเท้าอ่ะใช่ไหมแต่กองหลังก็มี skill acrobatic clear เหมือนกันนะครับซานโชครับ ซานโชตัวเหินฮะ ดูครับเบคแฮมเปิดอีกแล้วครับย้อยย้อยไปแล้วซานโชครับกระโดดวอลเล่ บอลเหมือนโดนหน้าแข้งนิดนึงนะครับอย่างที่บอกครับกองหลังจริงๆก็มี skill acrobatic clear ด้วยนะครับ กองหน้าก็มี acrobatic finishing นะครับกองหลังก็มี acrobatic clear ครับตรงกันข้ามไปฮะ โอ้โหลูกนี้สวยครับเหมือนเช็ดเช็ดด้วยนะครับลาบิโอ แล้วบอลมันทิศทางให้พอดีเลยครับดูครับ เหมือนเช็ดเช็ดด้วยนะครับ บางๆครับยิงบางๆครับไปที่เสาไกลครับขอบคุณคลิปจากคุณทิวนะครับสิบสี่ครับย้ำอีกทีนึงนะครับผมไม่ได้จัดอันดับนะฮะนี่รวบรวมมาให้ชมกันแล้วโอ้โห โยฮันครับครับ โอ้โห สลบไปแล้วครับผู้รักษาประตู ดูครับ จริงๆ เรื่องจริงอาจเป็นลูกฟาวได้นะครับกระโดดยันมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนตะครุบลมนะครับประตู <laughs> สิบสามครับ ยังไงโอ้โหพระเจ้าครับพระเจ้ามาเองครับต้นตำรับครับ โอ้โหแล้วบอลเด้งออกมา บอลเข้าประตูไปแล้วนะฮะแล้วบอลเด้งออกมาอีกทีนึงโอ้โหเหยียบครับ ปัดออกไปแล้วนะครับโกลายต้องทำงานครับบอลข้ามเส้นประตูไปแล้วครับ กระโดดเหยียบบอลฮะเหมือนเหยียบหน้าเน็ตเลยฮะ ประตูซาปัดออกมาได้นะครับแต่ว่ามันข้ามเส้นไปแล้วนะ ดูฮะ อ๋อไม่ได้เหยียบครับเหมือนข้างเท้าด้านนอกนะฮะกระโดดป้ายนิดๆนะฮะ เข้าประตูไปแล้วครับสิบสามครับ คลิปจากคุณพีรวิสนะครับคุณปอนนะ นี่เป็นโอบามายองนะครับ ผลเปิดก็ ซาเน่ครับจากด้านซ้ายครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับจังหวะแบบนี้ฮะ แล้วประตูก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ สิบสองครับ แต่ละลูกนี่โหดๆทั้งนั้นครับซานโชครับ ลูกแต่มุมอีกแล้วครับพักมาที่แถวสองครับดีด <laughs> ดีดครับดีด โอ้โหมีพักอกตั้งให้นะครับแล้วก็ดีดฮะใช้ลูกดีดครับสวยครับยิงได้ยังไงครับเนี่ย งงเลยครับประตูงงครับสิบเอ็ดครับ โรเบโตฟิมิโน่ครับ ผลจ่ายเป็นซาร่าครับยกเข้าไปด้านในแล้วดีดอีกแล้วครับลูกแมงป่องฮะ แม่ สวยทีเดียวครับลูกแมงป่อง ทำประตูกันได้บ่อยนะครับจังหวะแบบนี้ฮะมันถลำไปแล้วนะครับมงไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าจ่ายมาย้อนหลังนะครับ ก็เลยต้องใช้ท่าแมงป่องแทนฮะ สิบครับ แรดฟอร์ดครับ เดี๋ยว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 ดูไม่ทันครับดูไม่ทัน เฮ้ย เหมือนตีลังกายิงฮะแต่ว่า ดูครับบอลมันก็โดนพื้นนิดนึงนะฮะตีลังกายิงโอ้โหเข้าไปได้ยังไงอ่ะสุดยอดครับ โอ้ เก้าครับ ลูมินิเก้ครับลุงลุม นี่โอ้โห ลูกแรกบอลมันย้อยนะฮะ เหมือนเป็นจัมบอลนะครับแล้วก็กระโดดตีลังกาหวดเลยครับ มีกองหลังวิ่งตามมาแต่ว่าไม่ได้ช่วยสกัดนะครับแปดครับ มาราโดน่าครับยังไงฮะโอ้ยตัวเล็กเด็ดจิ๋วครับ มาตัวเล็กก็ทำได้นะท่าแบบนี้ครับยกมือขอบอลอยู่แล้วฮะ ถลำไปก็ต้องตีลังกายิงแบบนี้นะครับเท้าซ้ายฮะ โอ้อ่านว่า อาร์ วัน ดี ที ดี เอส ครับ <laughs> โอเคครับอ่านถูกหรือเปล่า คุณเบนซ์ครับศูนย์ศูนย์เจ็ด ตีลังกาจากนอกกรอบเขตโทษฮะ อันนี้โหดครับโหดระยะไกลฮะมงเคลียร์มานะครับ ยังไงครับโอ้โหเกือบโดนทั้งบอลทั้งหน้าคนครับ <laughs> หกครับใกล้หมดแล้วฮะ โอ้ตีลังกาจากนอกกรอบอีกแล้วครับประตูยืนไกล ไกลไปหน่อยครับดูฮะย้อยข้ามหัวไปเลยครับไม่งั้นอาจจะปัดได้นะครับลูกไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันย้อยได้จังหวะพอดี ห้าครับ มาติขยานครับ ผมจะมาขี่จักรยาน <laughs> มาติคเรียนมาติขยานแต่ว่าวันนี้ผมจะมาขี่จักรยานครับจักรยานอากาศซะเลย แม่สวยครับสวยสวย สี่ครับ เดมเบเร่ โอ้โห ยังไงอู้ดีด <laughs> อินซี่ครับอินซี่เนี่ยคลิปก่อนก็ส่งมาใช่ไหมฮะคุณอินซี่นะฮะใช่ไหมฮะออกเสียงถูกหรือเปล่าดูฮะมันกระดอนนิดนึงนะครับโชว์เหนือเลยฮะ โอ้โหเหมือน เล่นตะกร้อลอดห่วงสามแต้มนะครับเนี่ย <laughs> สามครับ แฮร์รี่เคน คุณจัมปี้นะนี่โอ้โหมีบล็อกขวางด้วยครับเกือบนะฮะเกือบนะฮะอันตรายนะครับเนี่ย อาจจะเป็นลูกฟาวได้นะครับเรื่องจริง เห็นใจกองหลังมากๆแบบนี้โอ้โหสไลด์มาลอดขาครับ จังหวะแฮร์รี่เคนกระโดดพอดีครับ เหลืออีกสองคลิปเท่านั้นครับจะหมดแล้วความสนุกหมดไปไวเหลือเกินครับคุณกฤษดาครับ ผมดูไม่ทันเดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะ โดนเบียดครับแล้ว เปิดเข้ามาได้ครับแล้วยังไงครับโอ้โหประตูกับกองหลังเข้าไปช่วยกันสองคนไม่รอดครับ คลิปสุดท้ายครับปานิสครับมงชงแล้วปานิสนี่ดีดบ้างครับโอ้โห ผมก็ทำได้เหมือนกันนะถึงผมจะเป็นมิดฟิลด์ตัวเล็กนะครับแต่ผมก็ดีดได้เหมือนกัน สวยงามครับสวยงามทุกลูกเลยนะครับแต่ละลูกเนี่ยไม่ได้ยิงได้ง่ายๆนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะเกมด้วยนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ส่งมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมส่วน skill อื่นๆนะครับก็ติดตามรับชมใน อี พี ต่อๆไปนะครับส่วนใครที่อยากจะส่งมาเพิ่มเติมนะครับรอบนี้ต้องขออภัยขอขอพอก่อนแค่นี้นะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายท่านเลยที่ยังไม่ได้ลงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ